สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่หลายคนอาจจะกังวลใจอยู่เหมือนกันนะครับ เรื่องการถูกเรียกเก็บภาษีย้อนหลัง หรือที่เรียกว่าการประเมินภาษีย้อนหลังนี่แหละครับ
ค่ะ เป็นประเด็นที่ผู้เสียภาษีหลายคนให้ความสนใจมากค่ะ
ใช่ครับ วันนี้เราเลยอยากจะมาเจาะลึกกันให้เคลียร์ไปเลยว่า เอ๊ะ ตามกฎหมายเนี่ยสรรพากรเขามีสิทธิ์ดูเราย้อนหลังได้แค่ไหน แล้วถ้าแบบเกิดผิดพลาดขึ้นมา บทลงโทษมันเป็นยังไงบ้าง หรือถ้าเราไม่เห็นด้วยไม่ยอมรับการประเมินเนี่ย เราจะคัดค้านยังไงได้บ้าง
อืม ใช่ค่ะ
ข้อมูลทั้งหมดนี้เราก็พยายามรวบรวมจากตัวกฎหมายระเบียบต่างๆ ที่เกี่ยวข้องนะครับ เพื่อให้เห็นภาพรวมชัดๆ กันไปเลย
ค่ะ ดีเลยค่ะ
งั้นเริ่มกันที่สาเหตุก่อนเลยไหมครับ ว่าทำไมอยู่ๆถึงอาจจะโดนตรวจสอบย้อนหลังได้
ได้ค่ะ หลักๆก็คงเป็นเรื่องการยื่นภาษีผิดพลาด กรอกข้อมูลไม่ครบ อะไรแบบนี้
ครับครับ
ได้ หรือบางกรณีเจ้าหน้าที่อาจจะมีข้อสงสัยบางอย่างว่า เอ๊ะ อาจจะมีการหลีกเลี่ยงภาษีหรือเปล่าก็เป็นไปได้ค่ะ
อ๋อครับผม ทีนี้คำถามยอดฮิตเลยละ ตรวจย้อนหลังได้นานแค่ไหนครับไอ้เรื่องอายุความเนี่ย
ค่ะ เรื่องอายุความนี้สำคัญมากต้องทำความเข้าใจดีๆเลยค่ะ
ครับ
หลักๆที่ใช้กันตามประมวลรัษฎากรนะคะ จะมีอยู่ 3 ระยะคือ 2 ปี อันนี้สำหรับกรณีทั่วไปที่ยื่นแบบเบาปกติเนี่ยแหละค่ะ แต่อาจจะมีผิดพลาดเล็กน้อย
ครับ
เขาก็จะนับจากวันที่เรายื่นแบบไป
อ๋อ นับจากวันยื่น
ใช่ค่ะ ส่วน 5 ปี อันนี้จะยาวขึ้นมาหน่อย กรณีที่มีเหตุอันควรสงสัยว่าผู้เสียภาษีอาจจะมีเจตนาหลีกเลี่ยงภาษี
อืม มีเจตนา
ค่ะ อันนี้ก็นับจากวันยื่นแบบเหมือนกัน แต่ให้เวลาตรวจสอบนานขึ้น
ครับ
แล้วก็สุดท้าย 10 ปี อันนี้สำหรับกรณีที่ไม่ยื่นแบบแสดงรายการเลย หรือสำหรับภาษีธุรกิจเฉพาะบางประเภทค่ะ อันนี้จะนับจากวันสุดท้ายที่ครบกำหนดยื่นแบบ
โห10 ปีนี่นานเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีประเด็นเรื่อง 10 ปีที่อยากเสริมเป็นพิเศษด้วยค่ะ
ครับ
คือมันไม่ใช่แค่ในประมวลรัษฎากรอย่างเดียว มันไปเชื่อมกับประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา 19331 ด้วยนะคะ
อ๋อ มีกฎหมายแพ่งมาเกี่ยวด้วย
ใช่ค่ะ เป็นเรื่องสิทธิเรียกร้องของรัฐในการเรียกภาษีอากร คือต้องแยกกันนิดนึงนะคะ ระหว่างอายุความในการประเมินภาษีที่เราพูดกันเมื่อกี้คือ 2 ปี 5 ปีเนี่ย กับอายุความในการเรียกเก็บหนี้ภาษีที่เขาประเมินออกมาแล้ว
อ๋อ มันไม่เหมือนกันเหรอครับ
ไม่เหมือนกันค่ะ คือสมมุติว่าเขามีสิทธิ์ประเมินภายใน 2 ปีหรือ 5 ปี พอเขาตรวจสอบเสร็จออกหนังสือแจ้งการประเมินมาแล้วเนี่ยหนี้ภาษีที่เกิดขึ้นตรงนั้นนะคะ รัฐมีสิทธิ์ตามกฎหมายแพ่งที่จะติดตามเรียกเก็บได้นานถึง 10 ปีเลยนะคะ นับจากวันที่ครบกำหนดชำระตามหนังสือแจ้ง
โหเข้าใจแล้วครับ คือถึงจะประเมินใน 5 ปี แต่ถ้ามีหนังสือแจ้งมาแล้วรัฐตามเก็บได้อีก 10 ปีเลย
ถูกต้องค่ะ ตรงนี้เป็นจุดที่หลายคนอาจจะสับสนหรือมองข้ามไป ต้องระวังค่ะ
ครับผม ขอบคุณมากครับที่ช่วยขยายความให้ชัดเจนเลย เป็นประเด็นสำคัญจริง ๆ ครับ ทีนี้สมมุติว่าถูกประเมินแล้วพบว่าเราเสียภาษีไม่ถูกจริง ๆ บทลงโทษล่ะครับ จะเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ เรื่องบทลงโทษหลักๆ ก็จะมีทางแพ่งก่อนนะคะ จะมีอยู่ 2 ตัวหลักๆ ตัวแรกคือเบี้ยปรับ อันนี้เหมือนเป็นค่าปรับเพิ่ม คิดเป็น 1-2 เท่าของภาษีที่ต้องจ่ายเพิ่ม
1-2 เท่าเลยเลยครับ
ใช่ค่ะ แล้วแต่กรณีไป เช่น ไม่ได้ยื่นแบบเลย หรือยื่นไว้ต่ำกว่าความเป็นจริง แต่ถ้าเรารู้ตัวแล้วรีบไปยื่นเพิ่มเติมเอง อัตราเบี้ยปรับตรงนี้ก็อาจจะขอลดหย่อนได้บ้างค่ะ
อ๋อครับ
ส่วนตัวที่ 2 คือเงินเพิ่มค่ะ อันนี้จะคิดคล้ายๆ ดอกเบี้ยในอัตราค่อนข้างสูงคือร้อยละ 1.5 ต่อเดือนของภาษีที่ค้างชำระ
ต่อเดือนเลยเหรอครับ
ต่อเดือนค่ะ แล้วเสร็จของเดือนเนี่ยเขานับเป็น 1 เดือนเต็มเลยนะคะ
โหดเหมือนกันนะเนี่ย 1.5%ต่อเดือน ถ้าค้างนานๆนี่บานเลยสิครับ
ใช่เลยค่ะ ถือเป็นอัตราที่สูงมากจริง ๆ
แล้วนอกจากโทษทางแพ่งพวกนี้มีโอกาสไปถึงขั้นโทษทางอาญาด้วยไหมครับ
ต้องบอกว่ามีได้เหมือนกันค่ะ นอกเหนือจากเบี้ยปรับเงินเพิ่มแล้วเนี่ย ถ้าการกระทำนั้นมันเข้าข่ายว่ามีเจตนาที่จะหลีกเลี่ยงภาษีอย่างชัดเจน
เจตนา
ใช่ค่ะ คำนี้สำคัญมาก ถ้าพิสูจน์ได้ว่ามีเจตนาก็อาจจะมีโทษทางอาญาเข้ามาเกี่ยวข้องได้ โทษก็มีตั้งแต่เบาๆ เป็นโทษปรับ อย่างเช่น ไม่ยื่นแบบ FTBR ภายในกำหนด ก็อาจจะมีโทษปรับทางอาญาไม่เกิน 2,000 บาท
ครับ
แต่ถ้าเป็นกรณีร้ายแรง เช่นจงใจแจ้งข้อความเท็จ หรือว่าใช้กลอุบาย ใช้การฉ้อโกงเพื่อหนีภาษี อันนี้โทษหนักเลยค่ะ อาจจะมีโทษจำคุกตั้งแต่ 3 เดือนถึง 7 ปี แล้วก็มีโทษปรับด้วยตั้งแต่ 2,000 ถึง 200,000 บาท
โอ้โห มีจำคุกด้วย
ค่ะ เพราะฉะนั้นคำว่าเจตนาเนี่ยแหละค่ะ เป็น keyword สำคัญเลยที่จะดูว่าเรื่องมันจะไปถึงขั้นอาญาหรือเปล่า
เข้าใจแล้วครับ เจตนานี่คือหัวใจเลยจริง ๆ แล้วถ้าเกิดเราไม่เห็นด้วยกับการประเมินของเจ้าหน้าที่ล่ะครับ แบบว่าเรามั่นใจว่าเราถูกแต่เขาประเมินมา เรามีสิทธิ์โต้แย้งอะไรได้บ้างไหมครับ
มีสิทธิ์แน่นอนค่ะ อันนี้เป็นสิทธิ์ของผู้เสียภาษีเลย ถ้าไม่เห็นด้วยกับการประเมินนะคะ สามารถยื่นอุทธรณ์คัดค้านได้ค่ะ ต้องยื่นต่อคณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์ภายในกำหนดเวลาคือ 30 วัน นับแต่วันที่ได้รับหนังสือแจ้งการประเมินภาษี
30 วัน
ใช่ค่ะ แล้วก็ต้องใช้แบบฟอร์มเฉพาะที่กรมสรรพากรกำหนดนะคะ อย่างเช่นแบบพศ6
การยื่นอุทธรณ์เนี่ยมันช่วยให้เรายังไม่ต้องจ่ายภาษีตามที่เขาประเมินมาก่อนเลยหรือเปล่าครับ แบบว่ายื่นปุ๊บหยุดจ่ายได้เลย
อ๋อ อันนี้เป็นอีกจุดที่ต้องระวังค่ะ และหลายคนอาจจะเข้าใจผิด
อ้าวเหรอครับ
ค่ะ การยื่นอุทธรณ์อย่างเดียวเนี่ยไม่ได้ทำให้ภาระการชำระภาษีตามหนังสือแจ้งนั้นมันหยุดไปโดยอัตโนมัตินะคะ
อ๋อ ไม่ได้หยุดจ่าย
ไม่ได้ค่ะ ถ้าเรายื่นอุทธรณ์แล้วอยากจะชะลอการจ่ายภาษีไว้ก่อน ระหว่างรอผลการพิจารณาอุทธรณ์เนี่ย เราต้องยื่นคำร้องอีกตัวหนึ่งแยกต่างหาก เรียกว่าคำร้องขอทุเลาการชำระภาษี
ต้องขอทุเลาต่างหาก
ใช่ค่ะ ต้องยื่นขอทุเลาแอกไปเลย แล้วการขอทุเลาเนี่ยโดยทั่วไปแล้ว กรมสรรพากรก็จะพิจารณาเรื่องหลักประกันด้วยค่ะ
หลักประกัน
ค่ะ อาจจะต้องหาหลักทรัพย์มาค้ำประกันหนี้ภาษีนั้นไว้ก่อน เช่น อาจจะเป็นหนังสือค้ำประกันของธนาคาร เงินสด พันธบัตรรัฐบาล หรืออสังหาริมทรัพย์ก็ได้ค่ะ แล้วแต่กรณีไป
โหมีขั้นตอนเหมือนกันนะครับเนี่ย ไม่ใช่แค่อุทธรณ์ละจบ
ใช่ค่ะ ต้องดำเนินการควบคู่กันไป ถ้าต้องการจะชะลอการชำระภาษีนะคะ
เข้าใจชัดเจนเลยครับ จุดนี้สำคัญมากจริง ๆ งั้นสรุปง่ายๆเลย สิ่งที่เราควรทำกันไว้ก่อนเลยก็คือ พยายามยื่นแบบแล้วก็ชำระภาษีให้ถูกต้องครบถ้วนตรงเวลาเสมอ
อันนี้ดีที่สุดเลยค่ะ
แล้วก็เก็บเอกสารหลักฐานต่างๆ ทางบัญชีภาษีเอาไว้ให้ดี อย่างน้อยก็ 10 ปีเลยใช่ไหมครับ เผื่อไหว
ใช่ค่ะ เก็บไว้ให้ครบถ้วนอย่างน้อย 10 ปีตามที่กฎหมายกำหนดเลยค่ะ
ครับ แล้วถ้าเกิดมีประเด็นสงสัย หรือว่าได้รับหนังสือแจ้งอะไรจากทางกรมสรรพากรเนี่ย ก็ควรรีบปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านภาษีทันทีเลยนะครับ
ถูกต้องค่ะ อย่าปล่อยไว้นาน การปรึกษาผู้เชี่ยวชาญตั้งแต่เนิ่นๆ จะช่วยได้เยอะมากค่ะ
โอเคครับ วันนี้เราก็ได้เจาะลึกกันไปพอสมควรเลยนะครับ ได้ภาพชัดขึ้นเยอะ ทั้งเรื่องอายุความที่ต่างกันไป 2 ปี 5 ปี หรือ 10 ปี แล้วแต่เคส
ค่ะ
เรื่องบทลงโทษทั้งทางแพ่ง ที่มีเบี้ยปรับเงินเพิ่ม ซึ่งเงินเพิ่มนี่อัตราโหดมาก
อืม
1.5%ต่อเดือน แล้วก็โทษทางอาญาถ้ามีเรื่องเจตนาเข้ามาเกี่ยว
ใช่ค่ะ
รวมถึงสิทธิในการอุทธรณ์ที่สำคัญคือต้องเข้าใจว่าการอุทธรณ์อย่างเดียวมันไม่ได้หยุดการชำระภาษีนะ ต้องไปยื่นขอทุเลาแยกต่างหากถ้าต้องการ
ถูกต้องเลยค่ะ สรุปได้ครบถ้วนเลย สุดท้ายนี้ข้อคิดที่อยากจะฝากไว้ก็คือ จริง ๆ แล้วการป้องกันปัญหาที่ดีที่สุดก็คือการทำทุกอย่างให้ถูกต้องตั้งแต่แรกเลยค่ะ ทั้งการพยายามทำความเข้าใจกฎเกณฑ์ต่างๆ การจัดเก็บเอกสารหลักฐานให้เป็นระบบ แล้วก็การปฏิบัติตามหน้าที่ทางภาษีของเราให้ครบถ้วนสมบูรณ์
ครับผม
การเตรียมตัวให้พร้อม แล้วก็การรู้สิทธิรู้หน้าที่ของตัวเองเนี่ย มันจะช่วยลดความเสี่ยง แล้วก็ความยุ่งยากซับซ้อนทางกฎหมายที่อาจจะตามมาได้เยอะมากๆเลยค่ะ ก็อยากให้ลองกลับไปทบทวนกันดูนะคะว่าระบบภาษีของเราการจัดการเอกสารของเราตอนนี้เนี่ยมันรัดกุมเพียงพอหรือยังที่จะรับมือกับเรื่องพวกนี้ในอนาคตได้นะคะ